สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ List Farm เป็นแอปที่ ปลูกผักแล้วก็สะสม ธนบัตรถอนเงินเข้า True Money Wallet ใครที่ยังไม่มีแอปนี้ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ List Farm เล่นได้เฉพาะ Android นะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้ แอปนี้ก็เป็นแอปที่ ปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าพวกนี้ แล้วก็สะสมเหรียญทองถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท ส่วนเมนูต่างๆของแอปไม่เยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง ในแต่ละคำสั่งเขาจะมีบอกเลยนะคะว่าให้เราปลูกอะไรไปมั่ง เราก็ปลูกตามคำสั่งของเขา แล้วก็สะสม ธนบัตรตรงนี้ แล้วก็ถอนเงินตรงนี้ได้ ส่วนการปลูกก็ให้เรากดที่แปลงผักของเรา เสร็จแล้วกดที่คลิกเดียวหว่าน เนี่ยค่ะ เขาจะปลูกผลผลิตให้เราประมาณนี้นะ ส่วนเมนูด้านล่าง อันดับแรกก็จะเป็นการถอน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโบนัสประจำวัน นี่เขาจะมีโบนัสต่างๆให้ เราสามารถทำภารกิจตามที่เขากำหนดได้ แล้วก็จะสามารถได้รับตามนี้นะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็น รวบรวมผักก็จะเป็นเกี่ยวกับโกดังผักของเรา ส่วนอันที่3ก็จะเป็นงานประจำวัน นี่มันจะมีภารกิจต่างๆให้เราทำจะอยู่ตรงนี้ ใครที่เป็นสายแนะนำก็เมนูสุดท้ายนะคะ เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ถามว่าแอปนี้ไม่แนะนำเพื่อนถอนได้ไหม ก็ถอนได้เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ใช่สายแนะนำมันอาจจะเสียเวลานิดนึง มันอาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าคนที่เป็นสายแนะนำก็สามารถถอนได้ไวขึ้นนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปครั้งแรกแล้วยังเล่นไม่เป็น อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเขาจะมีมือชี้บอกประมาณแบบนี้ เนี่ยว่าจะต้องทำยังไง อย่างอันเนี้ยเราจะต้องไล่หอยทากใช่ไหม การไล่ก็คือการกดดูโฆษณาตรงนี้ แล้วเราก็จะได้รับรางวัล ซึ่งเหรียญทองตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหรียญทองเราจะใช้สำหรับการมา ซื้อเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะปลูก แต่ถ้าเราไม่มีเหรียญทองเราก็ไม่สามารถซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ ส่วนการถอนเงินเราจะใช้ธนบัตรตรงนี้ในการถอน การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนุชจะกดถอนให้ดูนะคะ ยอดถอนในวันนี้จะเป็น 31 บาท 72 สตางค์ วิธีการถอนก็จะอยู่ตรงนี้ นี่กดถอนออกทั้งหมด ส่วนรายละเอียดการถอนจะอยู่ด้านล่าง นี่นะคะ การถอนก็กดถอนออกทั้งหมดสำหรับคนที่ถอนครั้งแรกก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใส่ให้มันครบ ใส่ให้มันถูกต้อง เสร็จแล้วก็กดถอน อันนี้ขออนุญาตปิดตรงนี้ละกัน หลังจากนี้เราก็ลองเงินเข้าเดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอน อันนี้คือบันทึกการถอนที่นุชกดถอนมา ยอดถอนล่าสุดก็จะเป็นวันที่ 22 สิงหาคม ก็คือ 34 บาท 63 สตางค์ จำนวนเงินเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้นะคะว่ามันได้จริงไหม มันรอนานไหมก็ ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ ส่วนเมนูอื่นๆของแอปนี้สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ไม่น่าจะยากนะสำหรับเกมประมาณแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ก็รอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ